มีเพื่อนๆคนไหนไหมคะที่ฝึกใช้กฎแรงดึงดูดหรือว่าฝึกที่จะคิดบวกแล้วถูกล้อเลียนหรือว่าถูกคนใกล้ตัวถูกเพื่อนๆรอบข้างบอกว่าโอ้โหแม่คนโลกสวยโอ้โหแม่คนคิดบวกโอ้โหนี่แกคิดบวกหรือว่าแกหลอกตัวเองวะเนี่ยสนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้างเขาบ้างว่าเขากำลังเจออะไรกันอยู่คำว่าโลกสวยมองโลกในแง่บวก มันคือการเลือกมุมมองของแต่ละคนซึ่งคนเราแต่ละคนมีมุมมองต่อสิ่งต่างๆไม่เหมือนกันอยู่แล้วคนสิบคนมีมุมมองต่อเรื่องราวเรื่องเดียวกันสิบแบบเพราะฉะนั้นคำว่ามองโลกในแง่บวกมันคือการที่คุณเลือกที่จะมองสิ่งต่างๆในด้านดีของมันคือคุณไม่สนใจด้านลบคุณไม่สนใจสิ่งที่ทำให้กวนอารมณ์คุณสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณวุ่นวายแต่คุณสนใจคุณเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขทำให้อารมณ์คุณดีทำให้คุณอยู่ในโฟลว์ด้านบนนั่นคือสิ่งที่คุณเลือกซึ่งถ้าเกิดคนอื่นเขาจะเลือกมองในแง่ลบเลือกมองในแง่ร้ายชีวิตของเขากำลังจะล่มจมหรือว่าชีวิตหรือว่าโลกใบนี้กำลังจะแตกสลายใดๆก็แล้วแต่มันไม่เกี่ยวกับคุณมันคือโลกของเขามันคือสิ่งที่เขาจะได้ประสบพบเจอต่อไปตามสิ่งที่เขาเลือกเหมือนกันกับคุณถ้าเกิดคุณมองเลือกที่จะมองแต่สิ่งดีๆในเรื่องราวต่างๆชีวิตคุณก็จะไปในหนทางนั้นอย่ายอมให้พลังงานด้านลบมีอิทธิพลเหนือคุณแต่คุณจงเป็นพลังงานด้านบวกแล้วก็ส่งแผ่ขยายมันออกไปให้ไปครอบคลุมพลังงานด้านลบต่างๆให้มันสูญสลายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ